วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปั๊มลูกไดโนอย่างนะครับยังไงให้มันได้ stat ดีๆนะ ไปดูกัน ทั้งอันนี้เป็นวิธีที่แบบคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ ก็ ปั๊มได้ทั้งแบบ stat ลูกแล้วก็สีนะครับ อันนี้เป็น เซิร์ฟ mod นะครับผมก็ใช้ กล้องนะมันจะบอก stat ค่า stat นะครับแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟไม่แน่ใจว่า Official นี้ก็น่าจะมีกล้องแบบนี้เหมือนกัน เรามาลองดูทีละตัวนะก่อนอื่น ให้เราเรียงตัว สัตว์นะครับที่เราจะต้องการปั๊มนะเอามาเรียงไว้ใกล้ๆกันนะ อย่างนี้ ผมก็เรียงนกเรียงบอนโต้นะทีเล็ก เพราะว่าการผสมพันธุ์หนึ่งครั้งเนี่ยมันสามารถผสมพันธุ์ได้หลายตัว อันนี้ผมจะผสมพันธุ์ตัวผู้1ตัวกับตัวเมีย ไม่เกิน3ตัวนะครับต่อครั้งหนึ่งเพราะว่าผมลองผสมพันธุ์ตัวเมีย4แล้วมันไข่มันไม่ออกมา มาอันดับแรก ให้เราดู stat ก่อนครับ ตัวนี้เลเวลตัวผู้เลเวลหลักเลยก็คือ115นะครับ115 stat จะอยู่ด้านซ้ายมือฮะ ค่าโจมตีก็คือ 17/65 ก็คือ17แล้วคืออัพได้ถึงไปอีก65อะไรอย่างนี้นะ22 24 วิ่งเร็วนะครับ แล้วก็ ค่าพลังงานหรือ <coughs> ค่า stamina 10ถือว่า stat ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เราไปดูตัวนี้ตัวเมียครับ มันก็จะมีค่าสีแล้วก็ค่า stat ขึ้นมาด้วย เวลาจะผสมพันธุ์กัน ผมจะเน้นสีนะครับ ปิดกล้องไปก่อน อย่างนี้เราก็ดูสีมันก่อนว่าตัวไหนมันสีสวย เวลาเราปั๊มออกมาแล้วลูกมันออกมามันก็จะสีมันก็จะสวยตามนะครับ ตัวผู้130ผมมีตัวผู้2ตัว อันนี้ตัวเมีย ผมมีตัวผู้100เวล151ตัวนี้แล้วก็เวล130ตัวนี้ ผมก็จะเทียบกันนะฮะว่า151โจมตี17ถึง65ตัวนี้17ถึง65เหมือนกัน stat เอา 24ถึง28 ก็ stat รู้สึกจะตัวนี้จะ stat ดีกว่านะครับ แต่ตัวนี้ เลเวลสูงกว่า แต่ไม่ใช่สายที่ผมต้องการนะ ผมก็จะเอาออกไปก่อน แยกออกไปก่อนครับ ทีนี้ก็จะเหลือตัวผู้1ตัวแล้วก็ตัวเมีย3ตัวนะครับ ก็ทำการเปิด อีกครั้งไว้แล้วก็ enable mating โอ้ตัวนี้ยังผสมพันธุ์ไม่ได้ครับ ต้องรออีก2ชั่วโมงนะ อันนี้ผสมพันธุ์ได้ ตัวนี้ผสมพันธุ์ได้ โอเค นั่นก็คือตัดตัวนี้ออกไป เทคนิคการผสมพันธุ์ก็คือเราจับตัวผู้มาตัวเดียว เอาสีหรือเอาเวลที่เราต้องการเลยนะครับ แล้วก็ นอกนั้นเป็นตัวเมียหมด เพราะว่าค่า stat ส่วนมากมันจะออกมาจากตัวผู้นะครับ แต่ถ้า mate ครั้งแรกเนี่ยแนะนำให้เอาเวลสูงทั้งสองคือตัวผู้เวลสูงตัวเมียเวลสูงนะครับ นี่ผมจะเปิด enable wandering อ้าว ไม่ใช่ wandering <laughs> mating ฮะไม่ใช่ wandering กลับมาเข้าที่ enable mating ไป อันนี้ mating อยู่แล้ว แล้วก็ตัวผู้ mating ปุ๊บ เอาตัวนี้ไปใกล้ๆ ต้องเข้าไปใกล้ๆนะครับ นี่ขึ้น3ตัวละ ก็คือสามารถ swinging ได้เลย3ตัว นี้ก็ รอไข่มันฟักออกมา นี่เหมือนกันนะฮะ สัตว์อื่นครับ ก็เปิด mating ให้หมดเลยครับ ในเวลาเดียวกันนะ เพราะว่าเวลาเรา imprint มันเนี่ย มันจะได้ เป็นเวลาเดียวกันนะครับ mate 1 2 3 โอเค mate 3ตัว พะเต นกปากแหลมก็ เอาตัวเลเวลที่มันเยอะนะครับ นี่อันนี้เพิ่งจับมาเลย เลเวลเยอะแล้วก็สีที่ต้องการ stat ที่ต้องการ3ตัว ตัวผู้ตัวนี้ผมจะไม่เอา ก็เปิด mate ครับ เซิร์ฟ Official อาจจะเป็นน่าจะตั้งให้มัน wandering หากันนะครับ อันนี้ผมเปิด mate ให้หมด แล้วก็ มังกรก็เหมือนกันครับทำได้เหมือนกันพร้อมๆกัน โอเคผมจะฟักสัตว์3ชนิดนี้ก่อน ไข่มาหรือยัง ยังไข่มาละ ปืดโอ้โห เสียงวางไข่ก็อลังการละ เก็บมาครับผมห้ามกดผิดนะห้ามกินไข่นะครับ เดี๋ยวนี้ ปั๊บ เรียบร้อย แล้วก็ disable mating ตัวผู้ไปครับ บอนโต้กำลังอยู่ มาแล้วไข่ยักษ์ไข่ยักษ์ โอ้โหไข่ตัวสูงเท่ากับคนเลย เก็บมา พอทีเล็กก็มาแล้ว ทีเล็กมี2ตัว ตัวเมีย2ตัว อ๋ออยู่ฝั่งนู้น เก็บเสร็จให้ปิดตัวผู้ นะครับ พอตัวเมียมันฟักเสร็จมันจะมี การ delay ในการฟักไข่นะครับมันจะเขียนว่า ready to mate อย่างเนี้ย ready to mating ถ้าตัวผู้เนี่ยมันจะไม่มี delay นะครับตัวเมียมันจะมี delay ในการฟักในการคลอดอย่างเงี้ยเราก็เลยจำเป็นที่ต้องจับตัวเมียมาเยอะๆ ตัวผู้ตัวเดียวก็พอ แล้วก็ ปักเหลี่ยม ไก่ละไก่คลอดละ ปูด โอ้โหเหลียงทองเลย สีสวยเก็บมา ตัวไหนอีกมีตัวเมียอีกตัวหนึ่ง นี่ไงนี่ไง มี disable ตัวผู้ เฮ้ได้ครบแล้วทีนี้เราก็มาดู ว่า stat เป็นยังไง จะได้เลเวลตัวผู้หรือตัวเมียเพราะว่าไข่เนี่ยมันจะไม่บอกนะครับว่า มันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียจนกว่าเราจะเอามาใส่เครื่องฟักตัวนี้ Indicator ตัวนี้ครับ ก็ย้ายไปใส่ครับ ย้ายไปใส่ได้เลย พอย้ายไปเสร็จเราก็จะเห็นแล้วว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย อันแรกสล็อตที่1นะครับเห็นตัวหนังสือสีฟ้าไหมครับตอนนี้เราได้เลเวลของ สัตว์ก็คือเลเวลตัวเมีย182 stat ก็ตามนี้เลยครับค่าสีตามนี้เอาสีถือว่าสวยอยู่ แต่ว่าโจมตีน้อยนิดนึง19เราไปดู สล็อตที่ อันนี้ที่6นี่หว่าอันนี้สล็อตที่7โอ้โหได้ตัวเมียเลเวล215นะครับ stat ก็ดีอยู่ สล็อตที่8เลเวลตัวเมีย171โอ้โห ทำไมได้แต่ตัวเมียเนี่ย ข้างล่าง แมนติส มาละตัวผู้ เลเวล131แมนติสตัวผู้เลเวล165ค่า stat มันก็จะเยอะตามเลเวลนะโอ้ T-Rex ได้เลเวล205ครับ205บอนโต้ ก็ได้ตัวเมีย180โอเค ทีนี้เราก็รอให้เครื่องฟักมันทำงานจน 100% แล้วก็มาฟักกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาเทียบดูกันนะครับ ถ้า เดินเข้าไปแล้วกดตัว F ใส่ นะ มันก็จะเปิดเข้าไปข้างใน ผมจะเทียบ T-Rex ก่อนนะครับ ก็มันจะอยู่สล็อตที่ 5 กับสล็อตที่ 6 ใช่ไหมครับ T-Rex นะ แล้วก็มาดูสล็อตที่ 5 ที่ 5 คือตัวนี้ครับ สล็อตที่ 5 เนี่ย เราได้เป็นตัวเลเวล205 stat ก็ตามนี้เลย เลือด 31นี้ผมจะเน้นเลือดกับโจมตีนะครับ T-Rex เลือด 31 โจมตี 19 เป็นตัวผู้ ไปดูสล็อตที่ 6ได้ตัวเมีย เลือด 21 โจมตี 19 โจมตีเหมือนกัน แต่ตัวผู้จะเยอะกว่านะครับ งั้นตัวพ่อพันธุ์ตัวต่อไปก็จะเป็นไข่ตัวนี้นะครับ สีค่าสีออกมาก็ถือว่าสวยนะครับถือว่าได้ตามที่ต้องการนะครับ ค่าสี เดี๋ยวลองดูว่าฟักออกมาแล้วมันจะสีมันจะโอเคขึ้นมากน้อยแค่ไหน เอ๊ะแต่มันสีจะสีเดียวกันเลยเนี่ย ฟักออกมา แล้วก็ทำอย่างเงี้ยก็คือปั๊มลูกไปเรื่อยๆนะครับ เอาลูกที่ปั๊มเลเวลออกมา แล้วก็เอามาเป็นพ่อพันธุ์ แล้วก็ปั๊มไปเรื่อยนะ ไม่ใช่ว่าจับสัตว์มาใหม่ มันปั๊มไม่ได้นะครับ เราต้องปั๊มจากลูกตัวลูกของมันไปเรื่อยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะ ไปเทียบตัวอื่นต่อนะ กดเข้าไป อันนี้พระเตโนลาดอน สล็อตที่ 7 กับ 8 เทียบดู พระเตผมได้เลเวลตัวเมียเลเวล215 โอ้ตัวเมียเหมือนกันนะครับ117ตัวเมียเหมือนกันตัว215 stat เยอะกว่าดีกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวเอามาเป็น แม่พันธุ์ก็ได้ครับแต่ว่า แต่ว่าสีผมเน้นค่าสีนะ ค่าสีตัว171เนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเก็บไว้ทั้ง2ตัวนะเอามาผสมกันเผื่อมันได้ค่าสีที่ดีออกมา ก็จะมีตั๊กแตนด้วย มอนโต้ ตั๊กแตนสล็อต2กับ3สล็อตที่2ได้ตัวผู้มาละน่าจะเป็นตัวพ่อพันธุ์131เองหรือ นี่ตรงนี้165ครับ เพราะฉะนั้นก็เทียบกันได้เลยว่า ตั๊กแตนเนี่ย ไอตัวผู้131เนี่ยผมก็จะไม่เอาเลยครับอาจจะทิ้งไปเลยนะไข่นะอาจจะเอาไข่ไว้ไปทำ kibble ก็ได้นะ ส่วนสล็อตที่3เนี่ยผมจะเก็บไว้แล้วก็เอาไว้ฟักนะครับเพราะเลเวลสูงกว่าแล้วก็ stat ดีกว่านะครับ เลือด27โจมตี24เรามาดูนี้ เลือด6โจมตี7อย่างเงี้ยแล้วก็เวลน้อยกว่าด้วยสีไม่สวยด้วยครับแต่ตัวเนี้ยก็คือค่าสีสวยกว่า นะครับผม ดังนั้นผมจะเก็บไข่จากสล็อตที่2เนี่ยเอาเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนนะ สล็อต2อ่ะมันจะเขียนบอกนะสล็อต1 2 3 4นะครับ สล็อต2นี่ผมไม่ฟัก จะเอาไว้ทำ kibble ดีกว่า ก็เอาเครื่องพร้อมที่จะฟักแล้วทั้ง6ตัวนะฮะ กดเข้าไป เอาไข่อันไหนก่อน แมนติส เอาแมนติสก่อนครับ กดแล้วก็กดไอ HX ปึ๊บ โอ้มาไหมสีได้สวยตามที่ต้องการสีชมพู กดตัว E ใส่นะครับ อย่าลืม เอาอาหารใส่ในนี่ด้วย โอเค บอนโต้ครับตัวต่อไปปึ๊บ ทีเล็กสเตโนลาดอน ติดกันเลยทีเดียว กดให้หมดนะ สีนี่มันถอดแบบออกกันมาทุกสีเลย ถ้า ปั๊มลูกแบบนี้อย่าลืมพกแคลพอตมาด้วยนะครับเพื่อเก็บเข้ากล่องนะเก็บเข้า โปเกมอน ครับ นี่เราจะได้ไม่ติดบั๊กแบบนี้เราจะได้ยกย้ายได้สะดวก โอ้ เบบี้ ไอการให้อาหาร สัตว์ ก็ เคยสอนผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะผม การเลี้ยงเบบี้นะเลี้ยงลูกไดโน ก็ตามนั้นเลยถ้าใครมี โอ้ยกดปิด สีสวย เตรียม เวลไม่สูงแต่ต้องการสีครับ ลูกทีเล็ก ลูกบอลโตผมเอาไว้ข้างนอกแล้วกัน อย่าลืมเอาผลไม้ใส่ด้วยครับ ผลไม้รากไม้ อ้าว ทีเล็ก3ตัวแสดงว่าได้ลูกแฝดมา นี่ไงได้ลูกแฝดทีเล็กตัวผู้มา2ตัวครับ ดีเลยลูกแฝด โอเค นกพะเต ตั๊กแตน ตั๊กแตนคือเราได้พ่อพันธุ์แล้วครับพ่อพันธุ์ก็คือจบไม่ เอาตัวเมีย ถ้าเซิร์ฟที่มี Structure Plus ก็แนนนี่จะให้อาหารไดโน ถึง 15% แล้วมันก็จะหยุดให้นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้อง100ถึง15ก็ได้สัก 10% อย่างเงี้ย มันจะข้างล่างมันจะเขียนว่า Meal Maturation ใช่ไหมก็การผสมพันธุ์นะครับ อันนี้คือ 0.2% ครับถ้าวิ่งไปถึง 15% อ่ะไดโนเสาร์จะไม่กิน อาหารจากแนนนี่แล้วหรือว่าจาก เมียววิ่งที่ไปจับมานะเพราะฉะนั้นเราต้องป้อนอาหาร หาอาหารพวกเนื้อพวกอะไรมาเยอะๆถ้าหาไม่ทัน ไดโนเสาร์ตายนะครับ imprint แรกที่เขียนว่า want care in 2 ชั่วโมงครึ่งกว่าๆเนี่ยนะครับ เราสามารถ เอาอาหารยัดไว้ได้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้ครับผม2 ชั่วโมงค่อยมากด imprint ให้แต่ละตัวนะครับให้แต่ละตัว imprint แรกผ่านไปก็โอเคละเราไม่ต้องมาเฝ้าละเราแค่ยัดอาหารไว้ไดโนเสาร์ก็จะเจริญเติบโตเองนะครับ ถ้าใครไม่มีเวลานะถ้ามีเวลาก็จะทำ imprint ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับจนกว่ามันจะโตนะ แต่เกมนี้คือใช้เวลาในการเลี้ยงไดโนเสาร์นานมาก ประมาณ8 ชั่วโมงได้นะครับ ก็ ประมาณนี้ในการปั๊มลูกไดโนเสาร์นะครับผม สำหรับใครก็ติดคำถามอะไรก็ถามกันเข้ามาได้ใน YouTube นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ